สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แล้วก็ มีคุณลุงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงแยก แล้วก็แบบทำท่าแบบตะเบะใส่ ก็เลยถามว่าอ่ะทำไมนางตะเบะใส่ทำไมนางรู้ว่าแบบว่าที่เคยเป็นทหารมาก่อน เพราะว่า ป้ายทะเบียนรถจอร์ดอะบอกว่าเป็นทหารผ่านศึก ส่วนมากคนที่เนี่ย I'll be back real quick ส่วนมากคนที่เนี่ยเขาจะประมาณว่า ถ้ารู้ว่าเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน ถ้ารู้ว่าเคยรบมาก่อนอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่า เออขอบคุณนะที่ขอบคุณสำหรับขอบคุณที่รับใช้ประเทศชาติภาษาแปลมาเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยก็จะประมาณว่าขอบคุณนะที่รับใช้ประเทศชาติขอบคุณที่เสียสละอะไรประมาณนี้ อ่ะซื้อของเสร็จละมาต่อกัน
คือเมื่อกี้จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งจะพูดอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ โดนดึงความสนใจจากสิ่งรอบข้างไปก็เลยเล่าเรื่องการ ทหารของที่นี่ว่าถ้ารับใช้ชาติแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แดดจัดมากวันนี้อากาศดี อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ1องศา แต่ว่า ถือว่าอากาศดีเพราะว่าแดดจัดมากวันนี้ไม่หลังจากไม่มีแดดมาเป็นอาทิตย์ได้ ก็เลย ออกมาข้างนอกกันมาซื้อของให้ลูกค้าด้วย เมื่อวานฉันทะเลาะกับนาง ฉันทะเลาะกับคุณสามีของดิฉัน จอร์จใช่ไหม เมื่อวานหลังออกกำลังกายเสร็จก็คือไปออกกำลังกายเย็นมากประมาณ6 โมง ไปออกกำลังกายปุ๊บ แล้วก็หิวมึงแบบ ออกกำลังกายมาชั่วโมงหนึ่งแล้วมันหิวแล้วแบบมันถึงเวลาต้องกินแล้วมันประมาณทุ่มหนึ่งแล้วทีนี้ก็แบบเราฝั่งตรงข้ามที่ออกกำลังกายอ่ะก็คือ Dunkin' ก็คือร้านขายโดนัทใช่ไหม Dunkin' บ้านเราเลยแหละแล้วก็แบบอยากกินแบบน้ำตาลอยากกินแบบ โดนัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบเหมือนจะเป็นประจำเดือนแล้วก็เลยแบบ อยากกินของหวานแล้วนึกออกไหมแล้วก็แบบก็เลยบอกนางว่าเออถ้าเธอจะแวะบ้านเพื่อนอ่ะก็พาฉันซื้อพาฉันแวะ Dunkin' ได้ไหมฉันอยากกิน Dunkin'
It's like a rap studio or
นางก็บอกว่าเธอไม่ได้อยากกินหรอกแบบประมาณว่า you don't need the Dunkin'.
Okay.
กูก็เลยแบบ ทำไมกูจะไม่อยากได้กูเพิ่งออกไปว่ากูหิวกูอยากกินนางก็บอกว่าเธอไม่ได้อยากกินหรอกกูก็เลยแบบ เอ้าก็กูบอกว่ากูอยากกินแล้วทำไมถึงมาพูดอย่างนี้แล้วก็แบบนางก็ไปแวะบ้านเพื่อนก่อน
พอถึงบ้านปุ๊บฉันก็กินข้าวของฉัน ฉันก็ไม่รอ ฉันก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็งอน วันนี้ แล้วก็เมื่อคืนก่อนนอนก็ทะเลาะกันอีกเรื่องเนี้ยแหละ เรื่องว่าแบบทำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็แบบหลับไป นางก็ไม่สน นางก็ไม่ง้อฉัน นางก็หลับไป จนเช้านี้มา ฉันก็ไม่คุยกับนาง นางก็แบบ นางก็ทักฉันตอนเช้า ฉันก็ไม่คุยกับนาง เพราะฉันไม่คุยกับนางเสร็จ นางก็แบบมาง้อด้วยอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า วันนี้นางง้อฉันด้วยอะไร
What are we doing here?
Stupid phone.
มีคนง้อด้วยการพามา เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะ ตอนนี้เสร็จธุระที่ร้านโทรศัพท์แล้ว โดนจอร์จทิ้ง ต้องเดินไปหาที่รอ แล้วคือแบบไม่เคยเดินอ่ะ มันแบบไม่รู้ว่าเดินทางตรงเนี้ยถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะโดนจับหรือเปล่า แล้วไม่รู้ว่าจะข้ามถนนตรงไหน เพราะว่าไม่เห็นป้าย ไม่เห็นป้ายให้ข้าม งงมากตอนนี้ เอาชีวิตรอดก่อนนะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงวอลมาร์ทห้างของที่นี่ เพราะว่าหลังจากได้โทรศัพท์ แต่ว่าจอร์จต้องไปหาหมอ แล้วโทรศัพท์อ่ะมันแบบมันเปลี่ยนเครื่องยังไม่เสร็จ ฉันก็เลยแบบเอาไงถ้าฉันไปกับจอร์จก็จะไม่มีอะไรทำก็จะต้องนั่งรอโทรศัพท์ก็ต้องทิ้งไว้ที่ร้านใช่ไหมก็จะไม่มีอะไรทำก็เลยตัดสินใจรออยู่ที่ร้านโทรศัพท์ที่ Verizon แล้วจอร์จก็ไป จอร์จห่างจากที่เราอยู่ประมาณ 30 นาทีใช่ไหมจอร์จก็ไป ทีนี้มันเสร็จเลยจอร์จยังไม่เสร็จก็ไม่รู้จะไปไหน ก็จะนั่งรออยู่ที่นั่นก็ไม่มีอะไรทำก็เลยแบบเขินๆก็เลยเดินมาที่วอลมาร์ทแล้วแบบระหว่างทางเราก็เดินแบบตามถนนมันไม่มีแบบฟุตบาทเหมือนบ้านเราอะมันเป็นแบบถนนแบบที่รถวิ่ง ก็เลยแบบอ้าวกูเดินตรงไหนก็เลยพยายามเดินชิดขวาที่สุดเพื่อที่จะเดินหลบรถอะไรเงี้ยแล้วก็คือกลัวตำรวจจับมากตอนข้ามถนนเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ทางม้าลายมันอยู่ตรงไหน กูก็ข้ามตามใจกูก็คือแบบไม่ได้ตามใจหรอกก็คือแบบดูแล้วแหละว่าเออว่ามันโอเคนะจะข้ามได้คือไม่มีรถไม่มีอะไรแล้วก็ข้าม แล้วก็พยายามข้ามตรงไฟแดง ก็คิดว่าน่าจะข้ามตรงไฟแดงได้ แต่ว่าก็ไม่เห็นว่าแบบป้ายบอกว่าให้ข้ามตรงนี้ก็เลยแบบ เสี่ยงเอา แล้วก็ข้ามข้ามข้ามมาแล้วก็เดิน คือมันแบบจากระยะทางถนนใหญ่ใช่ไหมเดินเข้ามาห้างเนี่ย มันก็ไกลนิดนึง ก็ลงแบบสัก 3 ถึง 5 นาทีประมาณนี้ก็ไกลนิดหนึ่งแล้วก็ข้ามมาก็ดูรถแล้วก็ข้ามข้ามข้ามมาทีนี้ก็กลัวว่าเฮ้ยจะมีใครด่ากูไหมวะเพราะว่าแบบมันไม่มีเราไม่ได้ข้ามตรงทางม้าลาย แล้วก็แบบเดินเตะๆอยู่คนเดียวสวยๆอยู่ตรงนั้นกูก็เลยแบบไม่รู้จะยังไงแต่ว่าก็มาถึงที่นี่ได้อย่างปลอดภัยไม่มีอะไรได้ iPhone มาเรียบร้อยเป็น iPhone 13 Pro เพื่อเป็นการง้อก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็แบบเออเธอโทรศัพท์เธอมาแล้วนะไปเอาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปเอา ก็เลยต้องหายงอนไปตามระเบียบนะคะ แต่สิ่งที่ฉันมาวอลมาร์ทแล้วฉันตื่นเต้น ก็คือที่นี่ขายปืน เออ ที่วอลมาร์ทที่ห้างสรรพสินค้าที่แบบเหมือนโลตัสเราเนี่ย ขายปืนเคยเห็นแบบ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปดูกันนะที่นี่มีไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ คือแบบ มันจะเป็นตู้กระจก เป็นเคาน์เตอร์ เป็นตู้กระจกด้านหลังใช่ไหมคนก็จะยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะเป็นปืนห้อยเรียงกันเต็มเลย
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมนะ แต่คือมันตั้งขายอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะปืนปลอม เพราะราคาไม่แพงไม่รู้ อันนี้อาจจะเป็นปืนอะไรสักอย่าง ก็จะเป็นมีดอะไรเงี้ยฮะเป็นเคาน์เตอร์ ที่ตรงเนี้ยไม่มี มีแต่แบบต้องสองเอา ที่ตรงเนี้ยไม่มี แต่ว่ามันจะมีสาขาหนึ่ง
ลมแบบเหมือนโลตัสก็มีขายทุกอย่าง มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่น ของกินของใช้เครื่องครัว เครื่องบ้าน เครื่องมีครบทุกอย่าง รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าแล้วก็หลากหลายกว่า
ค่ะ นางขายสีทาบ้านด้วยค่ะ อีดอก งงปะ ขายสีทาบ้านเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ช่างสีทาบ้าน
ขายทุกอย่างจริงๆ กูตกใจตรงขายปืนนี่แหละ Amazing นะ